มายัง
อ้าวรอด
มันต้องไปไหนมันต้องขดอยู่ตรงไหนหรือเปล่ามึง เมื่อกี้น้องฟิวเห็นอยู่ตรงนี้ใช่ไหม มันหนีร้อนมันก็จะไปเจอร้อนนะ
อืม
นี่ก็
ปิดไปเดี๋ยวมีก็รู้เอง
ห้ามจอดรถตลอดแนวไว้สำหรับยูเทิร์นเดี๋ยวนะแล้วข้างหน้าเราอ่ะยิ่งฝั่งหนูนะยิ่งแบบ
น่าจะไม่มีที่
เดี๋ยวนี้นะ
แห้วแล้วกุ้ง
เดี๋ยว กูมาแล้วว่ามันจะต้องทำให้เสร็จเลย ไอ้น้องฟิวก็ได้กินอะไรวะ
อืม
ไม่ได้ตั้งใจมาเที่ยวงานนะ
ตั้งใจมาทำธุระ
ตั้งใจมาทำธุระ อุ้ยงานอะไรอ่ะ จอดตรงนี้ได้ไหมก็ไม่ได้ติดร้านเขา
เข้าไปตรงซอยนี้ได้ไหมวะไม่ได้
ก็ไม่ได้นี่โอ้มุมติด
แน่นไปหมด
ไม่ต้องทำแล้วมั้งแอนฟิล แม่ว่าไม่ได้แล้วเราวันเนี้ย อุ้ยแต่พรุ่งนี้มามันก็เหมือนเดิมอ่ะ
เพราะมันมีงานนี้อยู่ไง
มึงแจ็คพอตใช่ไหมเขาเรียกอ่ะอย่างนี้เขาเรียกแจ็คพอตใช่ไหม
แจ็คพอตแตก
เฮ้ยนี่ล่ะ
สัมภากร
สัมภากรเนี่ย
โอ้มีม้าหมุนด้วยฟิลเล่นไหมฟิล
เราขับรถเลย ไปนั่งรถ เฮ้ยมีอ่างด้วย ถ้าเดินจากตรงนี้ไปมันก็ไกลอยู่นะ
ไหวแล้วล่ะกุ้ง
<coughs> ฟิวบอกฮะ ตอนนี้กำลังเกณฑ์ลูกหลานนะคะทำความสะอาดบ้านดูเหงื่อกุ้งอะ มาทุกวันค่ะ
ทุกวัน
มานวดวันนี้นวดไทยนะคะเมื่อวานนวดออยวันก่อนนวดออย พ่อแม่กลับแล้วไงทีนี้ก็จะเหลือ2 คน พอดีพาแม่บ้านมานวดนะคะแม่บ้านค่ะแม่บ้านเพิ่งขัดส้วมเสร็จแล้วก็มานวด
บ้านเพิ่งทำความสะอาดเสร็จ
นี่ค่ะเรามานวดใส่เสื้อนี้ทั้งวันชอบนะไม่ต้องใส่เสื้อ
ดีอ่ะ
เอาต้องนวดสะสมไว้ก่อน
อืมกูไม่มีโอกาส
ใส่ดีใช่ไหมอันนั้น
กูไม่มีโอกาสนวด
ใช้ดีใช่ไหม
ไม่รู้มันอยู่ข้างหลังเปล่าๆกูเลยมาใส่กับโทรศัพท์
เออมันเป็นที่กูเอาใส่แบบเวลาเดินทางไง
เนี่ยดี
สมาชิกค่ะ
เหรอ
ไม่ไงก็นั่งแบบว่าอะไรนะเหมือนแบบเรา สมาชิก งานขัดส้วมนะตอนนี้
เปลี่ยนเป็นคุณนายนะคะ
<laughs> หน้านี่ยังไม่ได้ล้างเลย
เปลี่ยนรู้เป็นคุณนายแล้วค่ะ
พนักงานขัดส้วมเมื่อกี้นะ เดี๋ยวเราจะไป
ใครเป็นคนขับ
อีฉันขับเองค่ะ ไปถึงนะคะจะบอกเลยงานแฟร์ค่ะงานเหมือนงานกาชาดจ้ะไปไม่ถึงฉันไม่มีที่จอดรถจ้าเลยฉันไม่ได้ทำอะไรเลยเมื่อเช้า มันเกี่ยวกับอะไรอ่ะ
เอ่อทำ ก็ ต่อสู้ได้ไหม
มันเกี่ยวกับอะไรนะคะ
ต่อสู้ครับ
ต่อสู้เราสู้ได้อะไรลูก ต่อสู้เราได้อะไร
มันมีเล่มเจ็ดอะ ไม่เป็นไร หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
เก้าเล่ม
เก้าเล่ม
เก้าเล่มถึงเมืองไทยนะคะตอนนี้จะบอกว่า อะไรนะผักกรอบ
ผักกรอบ
fever มากคือแบบดราม่าเยอะเราเอาไปมาจากร้านไหนไม่รู้เราไปเดินที่โรบินสันมาใช่ไหม
ค่ะวันนี้เราต้องมาชิมให้รู้
เราต้องมาชิมให้รู้เพราะเรามาถึงเมืองไทยเราต้องมาชิมให้รู้เดี๋ยวเราคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
ร้านอะไรนะ
ร้านอะไรก็ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้ร้านอะไรอันเนี้ยเราซื้อที่โรบินสันอยู่ข้างล่างกระเจี๊ยบก่อนเอากระเจี๊ยบไปอันนี้ก่อนเอาอันเล็กอันใหญ่
มาดูซิจะกรอบจริงไหม
อันนี้ไปเลย เขาอะไรนะให้กรอบ
เออ
เดี๋ยวกัดพร้อมกันมึงกัดหัวกูกัดหางเอามึงกัดหัวมึงกัดหัว
อ่ะ
นั่นมันหัวกูกัดหาง มันก็กรอบอ่ะ
อืมก็ดีอ่ะ
มันก็กรอบอ่ะมันก็ไม่
ไม่เชื่อ
เอาจริงเนี่ยอ่ะฮะ
ไม่เชื่อลองชิม
ช่างกล้องลองด้วยช่างกล้อง
ไม่เชื่อลองชิมอ่ะตากล้องลองชิมนะคะ
ให้จากกล้องดู
อืม
ฉันก็ไม่กินกระเจี๊ยบอ่ะกรอบนะ
อืม
อืมกรอบ
อืมเขาทำไงวะ
ไม่รู้นะร้านไหนอันนี้แต่มันเป็นร้านที่แบบเป็นร้านที่มันอยู่ในเบโรบินสัน
เนี่ย
ใช่
วางขายข้างล่างถุงนี้
ราคา
น้ำหนักเท่าไหร่ก็ไม่รู้
อืม
260
ค่ะ
แต่ไม่รู้น้ำหนักเท่าไหร่เพราะมันไม่มีบอก
อืมก็กรอบจริงอ่ะ
กรอบเนาะ
อืม
มันก็ผักเลยอ่ะ แต่มัน
กลิ่นกระเจี๊ยบอ่ะเอาจริง
ก็เป็นกลิ่นกระเจี๊ยบเลยนะ
ไม่เคยกินกระเจี๊ยบสด
อ้าวเหรออืม
หมดยังเดี๋ยวจะลอง ถั่ว
มีใครสนใจอีกไหมคะตรงโน้น
ถั่ว
กระเจี๊ยบชิมแล้วเรายังกินไม่หมดเราวางไว้ก่อน
กรอบอ่ะ มีด้วย
เห็นแก่ตัวด้วยค่ะ
อันนี้กรอบ
อันนี้อะไรแครอท
ใช่ป่ะกรอบไหมเฮ้ยมันก็กรอบอ่ะ
อืมกรอบจริง
อันนี้ มันหวานใช่ไหม
อืม
sweet potato
มันหวานหรือเป็นไฟ
<laughs> ไม่เห็นหลายอันเขาบอกว่ามันแข็ง
อืม
แต่อุ้ยแต่ฟันหน้ากันได้
นั่น
นี่ดู
อือหื
อือหื
มันก็ตัดได้อ่ะ
อ
อ
ฟันยังอยู่ใช่ไหม
อ่ะให้เอาฝั่งนี้มันกัดฝั่งนี้
อืมได้
มันกัดฝั่งนี้
เอา
ได้ไหม
อ
ช่างกล้องอยากลองอยู่ช่าง
ืม
อ่ะอันนี้อะไรกินกัน
กล้องชิ้นเล็กๆนะ ช่างกล้องเก็บทุกชิ้นครับ
อืม
อืม
อ่ะ potato ธรรมดา เอาแต่กรอบ
เฮ้ยเข้าท่านะเนี่ย
จืดๆ ใช่ไหม
มีเห็ดด้วยกุ้ง
ไหน
เธอลองชิมเห็ดก่อน
<coughs> ไอเห็ดก็มีปลามาเหมือนกัน
เดี๋ยวเธอลองเธอลองเธอลองเห็ด
เดี๋ยวเห็ดเอานะเห็ด
โอ้ยเราก็โลภมาก
นะ
อ
เฮ้ยมันต้องฟันหน้าไม่ได้หรอ
ืมต้องตาม
เฮ้ย
เฮ้ย
ในรีวิวอะเขาเทนะมึงเขาเทแบบนี้
อ้าวเทแล้วก็เทบ้างสิ
เอาเทสิเทสิเทเทเท
ขอเทแล้วก็เทคะ
เขาเทก็ต้องเท
เขาเท
เออ
เทใส่ถุงเหรอ
เออหนู
เออจะหยิบกินง่าย
เทหมดนะ
ให้หมดเลย เดี๋ยวอะไรนะเขาเรียกเดี๋ยวคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
อืม อร่อยจริง
ช่างกล้องกินลองเห็ดที่เขาบอกว่าดราม่า
ลองให้หมด เฮ้ยแต่เห็ดจะอร่อยนะเห็ด
กันเยอะเห็
ๆเผื่อ
ด
เห็ดใช้ได้
อืม
เป็นไง
เออมีแค่เนี้ย แต่แล้วอันเนี้ยเราไม่รู้ร้านนะ
ไม่มีแบรนด์
ไม่มีแบรนด์ ไม่รู้เขารับมายังไงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย
แต่ก็อร่อย
มันก็กรอบบนอ่ะมันไม่แข็งแต่แข็งก็มีอันนี้
อืม
ที่จริงอันนี้มันน่าจะนิ่มเนาะเพราะว่ามันเป็นแบบมันน่าจะนิ่มอ่ะเพราะตอนที่เราไปทอดปกติมันเนี่ย
ใช่แข็ง
บางชิ้น
อืม <laughs>
ชิ้นนี้อ่อนเนี่ย
อือหืออือหือ กรอบไปอีก
<laughs> มันไม่แข็งอ่ะ มันแค่กรอบ
อืม
เร็วๆ
รีวิว
เดี๋ยวเขาจะว่าโกหกไง
อืม
อันนี้มันใช่ไหม
ว่า
เฮ้ยมันยังไม่ได้ชิมเลย เป็นไง
มันกรอบอ่ะ มันไม่เหม็น
อืมมัน
อร่อย
ด้วยนะ
กรอบ
นะ ถือว่าอร่อยใช้ได้คนมาช่วยหาคำตอบหน่อยสิคะว่านี้คืออะไร
มะเขือไหม มะเขือยาวอ่ะ ไม่มีเม็ดมะเขือยาวมันจะแบบ
อืม ทุกคนมาช่วยหาคำตอบหน่อยสิคะว่านี้คืออะไร
น่าจะผิวมันเหมือนไอ้นี่เลยนะเหมือนอะไรก็ไม่รู้อะ มันแบบไม่เรียบอะคุกๆอะค่ะ
มะกรูด
เออคล้ายๆผิวมะกรูดแต่ไม่ใช่มะกรูด
สรุปไม่หืนไม่เหม็น อร่อยอยู่
ใช้ได้
กินแบบเล่นๆ
อร่อย
confirm
โอเค confirm เราไม่ตกเทรนแล้ว
สำหรับวันนี้นะคะ คลิปนี้ก็พักจากการทัวร์1วันนะคะ มาทำความสะอาดบ้านกันทั้งวันเลยเนาะแล้วก็ช่วงเย็นนะคะ กุ้งก็ได้ไปทานมื้อค่ำกับผู้จัดการโรงงานนะคะ ซึ่งเราก็จะไต่ถามเรื่องการทำงานต่างๆ เรื่องการประสานงานว่าต้องการ ความช่วยเหลืออะไรไหม ต้องการการประสานอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็วันนี้ก็ถือว่ามาทำงานให้บอส1วันนะคะ เดี๋ยวบอสจะบอกว่าเอ๊ะมาเมืองไทยไม่ทำงานเลย เอาเป็นว่าคลิปหน้ามาติดตามชมนะคะ ว่ากุ้งจะพาไปไหนสำหรับคลิปต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ